Hydrant นะคะก็เป็นท่าง่ายๆมาดูกัน ง่ายๆค่ะเราก็ตั้ง kneeling นะคะคุกเข่าแล้วก็กางสะโพกออกหนึ่งข้างแค่นี้เองค่ะ หุบ กาง หุบ นับเลยนะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มา1 2ถ้าใครที่ สะโพกติดนะคะ ก็จะกางได้ไม่สุดนะคะค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้มากขึ้น6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค หุบ กาง หุบ นับเลยนะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มา1 2ถ้าใครที่ สะโพกติดนะคะ ก็จะกางได้ไม่สุดนะคะค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้มากขึ้น6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค หุบ กลาง หุบ นับเลยนะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มา 1 2ถ้าใครที่ สะโพกติดนะคะ ก็จะกางได้ไม่สุดนะคะค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้มากขึ้น 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค ทำเสร็จแล้วอย่าลืมว่ามันอาจจะมีการเมื่อยๆเล็กน้อยนะคะหลังจากการออกกำลังกายในทุกๆวันในแต่ละเซตที่เป็นการสร้างความแข็งแรงเพื่อนๆอาจจะรู้สึกการเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าตึงๆปวดๆล้าๆกล้ามเนื้ออันนี้เป็นปกติที่จะเกิดขึ้นได้นะคะก็แสดงว่าเราออกได้ความแรงถึงจุดนะคะก็ถือว่าเป็นผลดีละค่ะ